สวัสดีครับ ผมคืออากูมอน วันนี้เราจะมารีวิว ดิจิไวซ์กัน <laughs> ไปดูกันเลยครับทุกคน
ไม่พลาดทุกคลิปสนุกๆของพี่ไบค์กดปุ่มติดตามและกระดิ่งตรงนี้เพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร
สวัสดีครับน้องๆเจอกันกับพี่ไบค์อีกแล้วนะคะใน Channel PonyTHShop Channel ที่จะพาคุณน้องๆไปรู้จักกับของเล่นได้มากขึ้นกับพี่ไบค์คนเดิม วันนี้นะคะพี่ไบค์จะมารีวิวนะ ดิจิไวซ์ นะฮะซึ่งมาจากเรื่องอะไรเอ่ยถูกต้องดิจิมอนนั่นเองนะฮะวันนี้ที่จะเอามารีวิวก็จะเป็นตัว D2 นะครับกับ D3 นะครับจาก Digimon Adventure ภาคแรกนะครับกับ Digimon Adventure Zero 2 นะฮะก็คือภาค 2 เป็น 2 อันนี้เนาะน้องๆอาจจะเห็นว่ามันมีหลายสีใช่ไหมครับจริงๆแล้วแต่ละสีเนี่ยก็จะเป็นสีของตามตัวละครนั่นเองนะครับจริงๆสีหลักๆเลยก็คือจะเป็นสีขาวนะครับแล้วก็ตัวปุ่มเนี่ยจะเป็นตัวปุ่มสีน้ำเงินนะครับแต่อื่นอย่างเช่นสีน้ำเงินตัวนี้นะคะก็จะเป็นของยามาโตะนะครับก็คือเป็นสีเนี้ยที่ว้าปริ้งแปลงร่างนะครับกลายมาเป็นตัวสีน้ำเงินตัวนี้นะฮะส่วนสีชมพูนะครับสีชมพูจะเป็นของฮิคาริจังนะครับของเทลมอนที่แปลงร่างเป็นแองเจิลวูมอนนั่นเองนะฮะโอ้โหเป็นสีชมพูสวยมากเป็นสีที่พี่ไบร์ทชอบที่สุดเลยนะโอ้ยดูเข้ากับเล็บพี่ไบร์ทด้วยน่ารักส่วน D3 นะครับตัวสีฟ้าจะเป็นของไดซึเกะพระเอกของเรานะครับกับหนูเคนสีดำมารีวิวสี original กันก่อนนะสี original เนี่ยพี่ไบร์ทมี2แบบเลยน้องๆอาจจะงงว่าทำไมมันมี2แบบอันแรกเนี่ยคือจะเป็นรุ่นแรกเลยนะฮะจากปี 1999 โอ้ my god 20 กว่าปีแล้วนะฮะส่วนรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ครบรอบ15 ปีออกมาประมาณปี 2015 นะครับก็จะเป็นสีที่มีความขุ่นกว่าคือรุ่นแรกเนี่ยเขาจะเป็นใสกว่าส่วนปุ่มเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินเหมือนกันนะครับอันนี้มาดูด้านหลังเหมือนกันเลยนะคือช่องการใส่ถ่านนะฮะเสียงหรือเครื่องเนี่ยพี่ไปว่าคล้ายๆกันเลยต่างกันแค่ที่ปีผลิตนะครับรูปทรงลักษณะนะครับขนาดเหมือนเลยนะฮะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเทียบกับในการ์ตูนเนี่ยตัวครบรอบ15 ปีเนี่ยจะดูเหมือนสีเหมือนในการ์ตูนมากกว่านะครับทีนี้เวลาเปิดเล่นครั้งแรกนะครับปึ๊บเราก็จะเห็นคำว่าบันไดแบบนี้นะครับแล้วก็กดตรงนี้อันนี้จะเป็นปุ่มเลื่อนนะอันนี้ปุ่มเลื่อนอันนี้ปุ่มตกลงอันนี้ปุ่มยกเลิกนะครับมีแค่นี้มีแค่3ปุ่มแล้วก็กดเข้าไปขั้นแรกเขาจะมีให้เรานะครับเลือกตัวละครนะฮะ โอ้โห มีหลายตัวเหมือนกันนะเนี่ย จึ๊บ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  พี่ใบจะเลือกเป็นตัวที่ใบชอบที่สุดเลยแล้วกันนะฮะก็คือตัวกาบูมอนนะฮะอ่ะกดตกลงนะครับอ่ะได้กาบูมอนแล้วทีนี้เขาก็จะให้เราตั้งเวลาพี่จะตั้งไปมั่วๆก่อนแล้วกันนะ เป็นซูโนมอนก่อนครับ เป็นซูโนมอนแล้วก็แปลงร่างเป็นกาบูมอน เราก็จะได้กาบูมอนนะครับ ดีใจด้วยซึ่งวิธีการเล่นเนี่ยง่ายๆเลยคือจริงๆเนี่ยเราจะพกออกไปข้างนอกบ้านก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปเรียนอะไรเงี้ยเพราะถ้าไปเรียนมันจะมีเสียงนะหรือถ้าเกิดใครไม่อยากเดินเอาออกไปข้างนอกนะฮะเราก็สามารถเขย่าได้นะเวลาเขย่าเนี่ยเห็นไหมเขาก็จะเดินเดินเดินนะครับซึ่งเขาก็จะมีก้าวอยู่นะเดี๋ยวให้ดูก้าวนะครับ ตอนนี้เดินไปแล้ว159 179นะครับเราก็เดินไปเรื่อยๆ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 อย่างเงี้ยคือถ้าเดินไปเรื่อยๆปุ๊บแล้วเจอปีศาจเราก็จะมีการสู้กันนะครับแล้วพอเลเวลนะครับอัพไปได้เรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะสามารถแปลงร่างได้ทีนี้มาดูรุ่นของครบรอบ15ปีนะครับซึ่งก็ตัวละครอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีความคล้ายคลึงกันเลยแต่เขาจะมีตัวละครนี่มีแฮกมอนนะครับแฮกมอนก็จะเป็นตัวละครใหม่ที่มีเฉพาะในนี้นะครับก็คือใครอยากจะได้ตัวนี้ที่อยู่ในตัว Digivice D2 เนี่ยก็ต้องซื้อของครบรอบ15ปีเท่านั้นก็คือในเวอร์ชันปี 1999 เนี่ยจะไม่มีตัวละครตัวนี้นะครับแต่ว่าตัวละครอื่นๆที่มีอยู่ในปี 1999 นะครับก็จะมีอยู่ในตัว Digivice ครบรอบ15 ปีเหมือนกันนะครับน่ะเห็นไหมมีวิซามอนด้วยนะครับว้าวน่ารักมากเลย เปิดไปเรื่อยพาตามอนพาวมอนนะฮะโกมามอนเทนโตมอนกาบูมอนปิโยมอนอากูมอนนะครับ มีวีมอนด้วยนะฮะมี X V มอนหรือเปล่านะฮะแฮกมอนนะฮะวิซามอนแล้วก็เทลมอนนะครับก็คืออันเนี้ยเล่นมาระดับหนึ่งแล้วอันนี้คือเคลียร์แผนที่ครบหมดแล้วนะครับเราก็จะได้ตัวดิจิมอนเนี่ยมาครบทุกตัวแล้วแต่ว่าถ้าอย่างตัวนี้พี่ไบไม่มั่นใจว่าจริงๆแล้วนะครับเขาอาจจะมีตัวดิจิมอนที่เป็นตัวพิเศษหรือเปล่าแต่เราจะต้องทำการนะครับเคลียร์พวก character ต่างๆเนี่ยให้มีครบทุกร่างก่อนนะครับส่วนตัว D3 นะฮะมาดูตัว D3 กันชึบเปิดก่อนเปิดยังกดตรงนี้ปะกดตรงนี้นะครับมาแล้วตัวนี้จะเป็นตัวละครใหม่ในภาค Adventure Zero Two นะครับอันนี้จะเป็น Veemon นะครับเราสามารถเลือกตัวได้ไหมเดี๋ยวลองไปดูกัน เลือกได้2ตัวตอนนี้นะฮะเป็นแบบว่าตัว starter แน่ๆเลยนะครับก็คือเป็นเวอร์มอนนะครับกับ Veemon จริงๆมันก็จะมีแบบพวกฮอกมอนอามาดีมอนอะไรแบบนี้นะครับอันนี้เขาจะแบบ starter ให้ก่อนนะฮะวิธีการเล่นเหมือนกันก็คือเราต้องเขย่าให้เขาเดินนะฮะอันนี้จะมีแผนที่นี่ไงซึ่งแผนที่เนี่ยเขาก็จะบอกนะฮะอันนี้เป็นการนับถอยหลังแหละอันนี้ต้องเดินอีก 49,000 อะไรอย่างเงี้ยถึงจะเคลียร์ map นี้ได้นะฮะซึ่งมันมีแบบ3 map เนี่ยเราก็จะต้องเคลียร์ไปเรื่อยๆก็คือต้องเขย่าเขย่าเขย่าให้เดินนะครับแล้วก็เจอปีศาจพัฒนาร่างต่อสู้กันประมาณนี้ทีนี้ข้อสงสัยของพี่ไบร์ทนะฮะพี่ไบร์ทสงสัยว่ารุ่นปี 1999 กับรุ่นครบรอบ15 ปีเนี่ยเขาจะสามารถสู้กันได้หรือไม่เดี๋ยววันนี้พี่ไบร์ทจะมาลองดูนะ
แมปไม่ใช่ พยาบาลไม่ใช่
มันสู้กันได้ไหมอ่ะอันนี้คือสู้กันอ่ะเราลองกดตกลง อย่างนี้เหรอ ได้ไหมอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะลิงก์โดนกันยังอ่ะเลดี้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไม่เห็นชนกันได้เลยอ่ะ <laughs> หรือพี่ไบร์ททำผิดหรือพี่ไบร์ททำผิดไหนลองเอาสองอันนี้ที่เป็นเวอร์ชั่นเก่าทั้งสองอันมาลองสู้กันก่อนนะครับ อ่ะหลังจากที่ไปกดงงอยู่ตั้งนานนะฮะไม่รู้นะครับทำให้เป็นออกไม่สู้แล้ว สรุปว่าข้อสงสัยนี้ยังไม่ทราบนะครับว่าในรุ่นไหนเนี่ยเขาสามารถลิงก์สู้กันได้บ้างเอาเป็นว่าใครที่รู้ใครที่เซียน ดิจิไวซ์ นะพิมพ์คอมเมนต์บอกพี่ไบค์หน่อยนะครับว่าตัวรุ่น 1999 กับตัวรุ่นครบรอบ 15 ปี 2015 เนี่ยสามารถลิงก์สู้กันได้หรือเปล่าแต่ว่า 2 รุ่นนี้พี่ไบค์ว่ามันน่าจะลิงก์กันได้นะแต่พี่ไบค์กดไม่เป็นไง
รีวิวดิจิไวซ์กันแล้วก็มารีวิวอากูมอนกันด้วยนะครับทุกคน
<laughs> มารีวิวอากูมอนกันสักนิดนะฮะ อันนี้จะเป็นตัว plush doll นะ ซึ่งอยู่ในเขาเรียกว่าเป็น cane game นะครับ ก็คือเราจะต้องไปหนีบ อันนี้เป็นของรุ่นใหม่เลยครบรอบ 20 ปีนะครับ นี่เขาก็จะมีโลโก้นะครับ ครบรอบ 20 ปี Digimon Adventure ซึ่งเป็นแบบว่าของภาค The Movie ด้วย เป็นภาค Last Evolution นะครับ ตัวนี้เนี่ยน่ารักมากเลยจริงๆเขาจะมี 2 แบบนะ ก็คือแบบที่มีแว่นตาของไทจิกับแบบไม่มีแว่นตาของไทจินะครับ แต่อันนี้พี่ไบร์ทนะครับสั่งมาให้เพื่อนนะครับเป็นแบบเวอร์ชันมีแว่นตานะครับเพราะรู้สึกว่ามันดูเป็นกิมมิคของภาคนี้นะครับแล้วก็เป็นตัวรุ่นใหม่ด้วยแล้วเพื่อนพี่ไบร์ทคนนี้เขาก็พากย์เสียงเป็นอากูมอนด้วยนะครับ
นี่อากูมอนเปลี่ยนร่าง
นะฮะยังไงก็ไว้รอติดตามกันในโรงภาพยนตร์นะแต่ตอนนี้เนาะติดโควิดอยู่นะฮะรอกันอีกสักนิดนึงเดี๋ยวได้ดูกันอย่างแน่นอนนะครับ
เอาเป็นว่าใครชอบคลิปในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และดูคลิปอื่นๆสนุกๆนะครับมากมายกดติดตามกดกระดิ่งให้อากูมอนด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
พากย์เป็นอากูมอนนี่เหนื่อยมากเลยนะเอาจริงนี่อ่ะเอาไว้ด้วยกันนะครับนี่
อากูมอนเปลี่ยนร่างเป็น
เกรมอน